สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพยาบาลจำเป็นกับดรนาย รายการที่จะทำให้เรื่องสุขภาพของผู้สูงวัย เป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายและใกล้ตัวคุณมากขึ้นครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม และสวัสดีค่ะพี่โจ
สวัสดีครับดรนาย วันนี้เรามีเรื่องที่ผมว่าน่าจะโดนใจลูกๆหลายครอบครัวเลยครับ เป็นเรื่องที่ทั้งหนักใจและบางทีก็แอบมีน้ำตาซึมกันได้เลยทีเดียว
น่าสนใจมากค่ะพี่โจ คำกล่าวนี้สะท้อนความจริงได้ดีเลยค่ะ เพราะในด้านหนึ่ง การได้ดูแลปฏิบัติพ่อแม่ผู้มีพระคุณ ถือเป็นมงคลอันสูงสุดในชีวิต
แต่ในอีกด้านหนึ่งความเหนื่อยล้า ความเครียดที่ต้องเผชิญกับพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของท่านก็อาจทำให้เราเผลอทำในสิ่งที่ไม่ดีไปได้ง่าย ๆ เหมือนกันนะครับ
โห น่าเห็นใจทั้งคุณแม่และคุณลูกเลยนะคะ อาการแบบนี้พบได้บ่อยในผู้ป่วยอัลไซเมอร์ หรือผู้สูงอายุที่มีภาวะสมองเสื่อมค่ะ การเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์และพฤติกรรมเหล่านี้เกิดจากความเสื่อมของสมอง ไม่ใช่ว่าท่านแกล้งทำหรืออยากจะเป็นแบบนั้น
ใช่ครับ ลูกสาวก็พยายามทำความเข้าใจนะ แต่บางทีมันก็สุดจะทนจริง ๆ มีวันหนึ่งคุณป้าท่านนี้ไม่ยอมอาบน้ำบอกว่าหนาวอย่างเดียว ลูกสาวก็พยายามหว่านน้อมยังไงก็ไม่ยอม สุดท้ายก็มีการยื้อหยุดฉุดกระชากกันเล็กน้อย ลูกสาวเผลอขึ้นเสียงดังใส่แม่ว่าทำไมแม่ดื้อแบบนี้ พอพูดจบ ทั้งแม่ทั้งลูกร้องไห้เลยครับ ลูกสาวรู้สึกผิดมากที่ทำแบบนั้นกับแม่ นี่แหละครับที่เขาว่าบาปมันมาพร้อมกับบุญจริง ๆ
เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากเลยค่ะพี่โจ จริง ๆ แล้วสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้กับหลายครอบครัวนะคะ จากข้อมูลของสถาบันประสาทวิทยา กรมการแพทย์ พบว่าผู้สูงอายุไทยอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป มีภาวะสมองเสื่อมถึง สิบเปอร์เซ็นต์และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นค่ะ และภาวะซึมเศร้าก็เป็นปัญหาที่พบบ่อยในผู้สูงอายุ ซึ่งอาจแสดงออกในรูปแบบของอารมณ์แปรปรวน และโมโหร้ายได้เช่นกันค่ะ
แล้วแบบนี้คนที่เป็นผู้ดูแลจะรับมือยังไงดีล่ะครับดรนาย เพราะบางทีมันเครียดจนยากจะหนีออกจากบ้านไปเลยนะ
เข้าใจเลยค่ะ สิ่งแรกที่สำคัญที่สุดคือ ความเข้าใจค่ะ เราต้องเข้าใจก่อนว่าการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ เป็นผลมาจากความเจ็บป่วยทางกาย หรือความเสื่อมของสมอง ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของท่าน เมื่อเราเข้าใจ เราจะลดอคติและความโกรธลงได้ค่ะ
หลักการง่ายๆที่อยากจะฝากไว้มี สาม ข้อครับ
สื่อสารอย่างเข้าใจ พยายามใช้คำพูดที่นุ่มนวล ไม่โต้เถียงด้วยเหตุผล เพราะบางทีท่านอาจไม่สามารถเข้าใจเหตุผลที่ซับซ้อนได้แล้วค่ะ ให้ลองเบี่ยงเบนความสนใจ ชวนคุยเรื่องที่ท่านชอบ หรือเรื่องในอดีตที่ท่านมีความสุข
จัดสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมครับ บ้านที่ปลอดภัยลดความสับสนจะช่วยให้ท่านรู้สึกมั่นคงขึ้นครับ การมีตารางกิจวัตรประจำวันที่ชัดเจนและทำซ้ำๆทุกวันก็ช่วยให้ท่านรู้สึกมั่นคงขึ้นครับ
ดูแลใจตัวเอง นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ ผู้ดูแลหลายคนมักจะทุ่มเทให้กับผู้สูงอายุ จนลืมดูแลตัวเอง จนเกิดภาวะหมดไฟ หรือ caregiver burnout ได้ค่ะ เราต้องหาเวลาพักผ่อน ทำกิจกรรมที่ตัวเองชอบ หรือพูดคุยระบายกับเพื่อนหรือคนในครอบครัวที่เข้าใจ การเข้าร่วมกลุ่มสนับสนุนผู้ดูแล ก็เป็นทางเลือกที่ดีมากเลยค่ะ
โอ้โห ข้อสุดท้ายนี่โดนใจเต็มๆเลยครับ ดูแลใจตัวเอง เพราะถ้าใจเราพังเราก็ดูแลใครไม่ได้จริงๆ นั่นแหละครับ แล้ว positive thinking ล่ะครับ ดรนายพอจะมีวิธีคิดบวกที่มันใช้ได้ผลจริงในสถานการณ์แบบนี้ไหมครับ
มีแน่นอนค่ะพี่โจ อยากให้ลองมองแบบนี้ค่ะ ทุกครั้งที่เราอดทนและเมตตาท่านได้ ให้มองว่าเรากำลังสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่ นึกถึงตอนที่เรายังเป็นเด็ก ท่านเคยอดทนกับความดื้อของเรามามากขนาดไหน วันนี้เราแค่สลับบทบาทกันเท่านั้นเอง และให้มองว่าพฤติกรรมของท่าน คือโจทย์ที่ท้าทายให้เราได้ฝึกฝนความอดทนและสติปัญญาของเราค่ะ การมองแบบนี้จะช่วยให้เรารู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น และมีพลังที่จะดูแลท่านได้ต่อไปค่ะ
เป็นมุมมองที่ดีมากเลยครับ ฟังแล้วมีกำลังใจขึ้นเยอะเลย สรุปก็คือการดูแลพ่อแม่ที่มีอารมณ์แปรปรวนเนี่ย มันคือบททดสอบครั้งใหญ่ของชีวิต ที่เราต้องใช้ทั้งความรัก ความเข้าใจ และที่สำคัญก็คือต้องกลับมารักและดูแลตัวเองด้วย
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะพี่โจ อย่าลืมว่าเราไม่ได้เผชิญปัญหานี้อยู่คนเดียวนะคะ มีอีกหลายครอบครัวที่กำลังเจอเรื่องราวคล้ายๆกัน การขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างหรือผู้เชี่ยวชาญไม่ใช่เรื่องน่าอายเลยค่ะ
ใช่เลยครับ เอาละครับท่านผู้ชม ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับลูกๆทุกคนที่กำลังดูแลคุณพ่อคุณแม่อยู่นะครับ
และสำหรับท่านผู้ชมผู้ฟังที่ชื่นชอบรายการของเราสองคน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องพยาบาลจำเป็นกับดรนายของเราด้วยนะคะ
และถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆ และคนที่คุณรักด้วย รายการของเราจะออกอากาศทาง YouTube ทุกวันก่อนเที่ยง ติดตามกันให้ได้นะครับ
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ